ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้แอนมีสกินแคร์ของแบรนด์ Mesoestetic มาเมาส์มอยค่ะทุกคน นี่ต้องโชว์ก่อนค่ะเด้อ มีหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนมันต่างกันยังไงสองตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้ จะมาเมาส์มอยกัน ตัวนี้นะคะ นี่ทุกคนตัวนี้เขาช่วยในเรื่องของอรอยเหี่ยวย่นนะคะต้านผิวแก่นะ แล้วก็มีส่วนผสมของวิตามินซีนะ แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วย booster ผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน จากที่ใช้มานี่ประมาณครึ่ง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 แล้วนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็หน้ารู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็รอยสิวอะลดลงเร็วมากเลยนะคะ ตัวนะคะทุกคนสีฟ้าแบบนี้นะคะ เขาช่วยในเรื่องของหน้าผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะ เป็นไฮยาลูรอนิกนะคะ ทุกคน ก็มาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้ก็ใช้มาประมาณครึ่งแล้วนะ อันนี้ก็ครึ่งเหมือนกันนะคะ ช่วยให้หน้าชุ่มชื่นมากนะคะ ทุกคน แอนใช้คู่กันนะคะสองอันนี้นะคะสองตัวนี้นะคะแอนใช้คู่กันนะคะ ทุกคนใช้ดีมากเขาบอกว่ามันเป็นสกินแคร์ที่มาจากประเทศสเปนนะคะทุกคน อันนี้แอนก็โดนป้ายยามาเหมือนกันนะ มีน้องเขาแนะนำมานะคะว่าใช้ดีมากมันเป็นวิตามินซี ตัวนี้เนี่ยตอนที่แอนสั่งมาเขาเป็นคือแต่ละสูตรอ่ะเขาจะไม่เหมือนกันนะทุกคนสังเกตสังเกตตรงนี้นะเออเขาจะไม่เหมือนกันส่วนส่วนสูตรนี้ของแอนอ่ะตอนแรกแอนไม่รู้แอนก็ เปิดใช้งานปกติแหละแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นวิตามินซีนะผสมวิตามินซีมาเข้มข้นมากแล้วเขาก็จะมีความแบบแบบฟู่อ่ะทุกคนเคยแบบเคยเห็นแบบเวลาเราเปิดเปิดขวดเป๊ปซี่อ่ะเออเปิดขวดโค้กอ่ะมันจะแบบฟู่อย่างเงี้ยเว้ยคือด้วยความที่เราไม่รู้อ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ คือได้มาต้องพักน้องไว้สักประมาณสองสองชั่วโมงนะเออให้ให้แบบให้กรดให้อะไรของเขามัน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 แบบมันดาวลงอะนะคะแอนไม่รู้ไงแอนก็เปิดใช้งานแล้วแบบฟู่ขึ้นมาเว้ยดูดิพุ่งกระจัดกระจาย พุ่งกระจัดกระจายเนี่ยเห็นไหม เออพุ่งกระจัดกระจายมากเลยจ้ะกลิ่นนะคะเป็นกลิ่นที่แบบไม่ไม่ผสมแอลกอฮอล์นะไม่มีน้ำหอมนะคะทุกคนเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะรู้สึกว่าใช้น้องรู้สึกติดนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาดูเนื้อนะคะ เนี่ยเนื้อเขาเป็นสีแบบอย่างเงี้ยทุกคนเป็นเซรั่มที่แบบเห็นไหม เนี่ยเป็นสีแบบอย่างเงี้ยทุกคนแล้วกลิ่นแบบ กลิ่นดีมากมา เนี่ย drop ลงไปที่มือประมาณนี้นะคะอย่าเยอะมากนะ <laughs> เปลือง ถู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 อย่างเงี้ย warm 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 เขาลงไปนะคะทุกคนแล้วก็ ปาลงไปที่หน้าเลยจ้ะ นี่ อย่างนี้นะจ๊ะ แอนใช้มานะแอนใช้มาสักประมาณ จะเข้าสองเดือนละทุกคนแล้วก็ ช่วงละช่วงแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่เป็นแบบเป็นสิวอะนะคะ แล้วก็ ได้น้องมาช่วยลดรอยสิวนะคะ แล้วก็หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เราก็จะลง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลงตามๆกันไปเลยนะ เนี่ยทุกคน texture เขาเป็นแบบนี้นะ คือหนืดมาก คือเจ้มจ้นมากเห็นไหม นี่ บีบแบบประมาณนี้นะทุกคนไม่ต้องบีบเยอะนะ เพราะเดี๋ยวจะหนืดเกินนะคะ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะได้ ประมาณนี้นะ ไหน หน้าดี หน้า glow หน้าอิ่มฟูมากทุกคน ใครยังไม่เคยลองนะคะ แนะนำให้ตามไปตามนะคะ มันใช้ดีมากๆทุกคน ใครมีรอยสิว มีตีนกาอะไรพวกเนี้ย ใครที่แบบเป็นสิวแบบทิ้งรอยดำมารอยดำแรกเริ่มเนี่ยทุกคนหายเร็วมากนะคะ confirm ใช้ดีอะรัก รักน้อง รักเขา ใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะ เขามี Facebook ของเขาอยู่นะคะใดๆก็คือ เออ มาป้ายยาอีกแล้วนะคะสำหรับ Mesoestetic สองตัวนี้นะ confirm ทุกคนรักมากแล้วก็ชอบมากๆนะคะ ใครอยากลองนะคะ เขามี เคาน์เตอร์ที่ รู้สึกว่าจะพารากอนไหมทุกคนหรือไม่ก็ในเพจ Facebook นะคะ แอนก็ซื้อมาจากในเพจนั่นแหละทุกคนของแท้แน่นอนนะคะ เขามาจากสเปนนะคะ มาไกลด้วยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเมาส์มอยแล้วก็มาลงสกินแคร์ให้ทุกคนดูประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ รักเขา รักผิวตัวเองด้วย โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ